อันนี้ไม่ใช่ปลวกนะครับต้นไม้เขาปลูกใหม่เขาเอาอะไรมาโอบ กันหนาววะ พรุ่งนี้จะเป็นวัน เลือกตั้งประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะครับผม คนเขาก็จะ ไปเลือกตั้งกันมั้ง บ่รู้กัน เดี๋ยวข้ามทางจักหน่อย ข้ามทางสักหน่อยครับพี่น้อง เป็นเลือกงานผมกับเขาเมืองผม มีธุระ โอ้ยลมแห้งว่ะที่นี่ได้ยินเสียงมาเนาะ ลมแรงมาก ลมดังบือๆเลยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ลมแรงครับแต่อากาศเริ่มอุ่นแล้ว นี่พี่น้องเมืองสร้างแม่ครับ นี่ย่านนี้เขาสร้างกันไหมนี่ เอา ไปทางนอกมาใส่ป่ะนี่ ต้นไม้เขามาปลูกทั้งเบิดเลย นี่เขาก็จะสร้างขึ้นมาใหม่วัดนี่ทางรถเมล์ที่เคยเที่ยวเขาสร้างมาทางนี้ รถตองสามมาเส้นนี้ป่ะนี่ ที่เคยขี่นะครับ อันนี้จักรยานนี่ จอดไว้อย่างที่นี่เขาไว้ให้คนเช่าหรือไงบ่รู้ ทางเข้าเมืองโอซันนะครับเมื่อวานนี้พาไปเที่ยว บ้านนอกทางชนบทมื้อนี้ พามาเที่ยวในเมืองเลยครับเด้อ พุ่นรถ เฮ็ดไม้ทางสร้างไม้บัด แถวนี้จักน้อยเขาก็ดีสร้างหมดสร้างเมืองหมดแหละ บ้านเมืองนี่สะอาดพี่น้องเขาขยุขยะเขาจัดการอย่าง สุดยอดเลย ขยะเปียกขยะแห้งกระดาษพลาสติก เป็นไม้เป็นโฟมเป็นหนังนี่เขาจะมัดร่วมกันแยกกันตั้งหาก ปนกันไม่ได้นะ ปนกันไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะ ขยะเปียกขยะแห้งนี่ แยกตั้งหากเลย เดี๋ยวผ้ามานี่ขยุขยะนี่หายากมาก ผ้าพี่น้องเบิ้งจุใจเลยมื้อนี้ เอาบ่ท่านสวัสดีแต่มื้อนี้ ขึ้นจากท้ายกับท้ายรถเนาะบางทีก็ดี สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มาข้อใส่กันเลย มื้อนี้สนองวันสายพาพี่น้องมาเที่ยวในเมืองนะครับเด้อ เมื่อวานนี่ไปเที่ยวบ้านนอก บ้านนอกเงียบกิ๊บ เอาข้ามทางกันสัน ทางกวนเขาเมืองนี่พี่น้องจะมีน้ำน้ำ น้ำมันอีกรอบเมืองเลย น้ำรอบเมืองสิจะเลื่อนเลย พูนสะพานตรงนึง อันนี้เป็นทางที่คนเดินท่องเที่ยวนะครับ เดินบ้างปั่นจักรยานบ้างเนาะครับเนาะ ผมกำลังข้ามสะพานนะครับ สะพานนี่กะเขาก็มาเห็ดนี่ไหม ใส่ตัวดึงสลิงนี่ไหม นี่ เมืองโอซันถือว่าเป็นเมืองที่เจริญอีกเมืองหนึ่งนะครับ ผู้สาวอุ้มมา อย่างสวยเลยมา โอ้ยมอไซค์ มอไซค์บ่ค่อยมีนะครับบ้านนี้เด้อ มอไซค์นี่จะเป็นแค่มอไซค์ส่งของส่งเดลิเวอรี่ บ่มีดอกมอไซค์แว่นมอไซค์เว่นในเมืองนี่ประเทศนี้นะ กฎหมายเขามันรุนแรง เดี๋ยวผ้าข่อยขามข่อยขามเด้อไฟแดงกับแดงเด้อวะ พาชมเมืองครับพี่น้องมื้อนี้ ก่อนสิไปหายายตุกี้ คนก็บ่ค่อยมีปานใดดอกมั้ง บ้านนี้เขาอยู่กันเงียบๆบางทีแล้วบ่ได้เอกเล็ก บ่ได้ มีเสียงหยังเอะอะโวยวายคือจัง บ้านเฮาได้บ้านเฮานี่ว้ายในเมืองในหยังก็ จักบึ้มบั่มบึ้มบั่มโลดเด้จักเสียงหยังต่อเสียงหยัง บรรยากาศในเมืองกับบรรยากาศบ้านนอก ก็จะแตกต่างกัน ในเมืองก็มีแต่ผู้เฒ่า มีแต่คนเฒ่าคนแก่บ้านกับหลังเก่าๆนะ บ้านหลังเก่าๆเพราะว่าคนบ้านนี้เขาเจ้าบ่มักสร้างบ่มักก่อมักสร้างครับพี่น้อง เขาบ่สร้างบ้านสร้างหยังเด้คนเฒ่า คนสมัยเก่า บ้านนี้เขาเจ้าใช้งานประหยัดนะครับเขาเจ้าประหยัดกันนะ โอ้มาแห้งเลยอีพอ คนเก่าๆเขาเจ้าก็อยู่กันจังซั่นล่ะอยู่นำบ้านนอกก็ดี ปลูกผักปลูกหยัง กิน โอ้สิลง สิลอดสะพานแล้วเด้บัดนี้ ลอดสะพานแล้วก็สิได้ดับโทรศัพท์กันเด้อพี่น้องเด้อ อืมอันตรายครับพี่น้อง นี่แหละเดี๋ยวสิพาเข้าเมืองแล้วมื้อนี้สิฟ้าวไปหาซื้อ นี่มื้ออื่นเขาเจ้าสิเลือกตั้งกันประธานาธิบดีเกาหลี พรุ่งนี้แล้วนะครับ สิบสี่คน ไม่รู้จะออกหัวออกก้อย กฎหมายอะไรจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงก็ยังไม่รู้ <laughs> จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือยังไงก็ไม่รู้ก็ต้องรอดู นะครับพรุ่งนี้เป็นวันเลือกตั้งแล้วนะครับ บรรยากาศในเมือง โอ้โห ร้านค้าในเมืองนะครับอาเซียว บายบายไปสัน <laughs> จะมีที่ ให้เจลล้างมือก็มีนะครับ มีซองบุหรี่ด้วยแต่ คงไม่ขายนะครับ นะซื้อเนี่ยพี่น้องฝ้าวฝ้าวมือนี่ฝ้าวแห้งมันสิสิไปมันสิคำไปหาเมียครับ ร้านยืนกินก็จะมี ร้านยืนกินเยอะมากนะครับบ้านนี้ ก็จำเป็นว่าเขาเมืองเด้อผมนี่ มาหาซื้อ สายรัดเอวให้เมีย สายรัดเอวแล้วก็ แนวรัดข้อมือให้ยายตุกกี้ครับ เราปวดแขนเรา มื้อนี้วันที่แปดโอ้มันเป็น มันเป็นตลาดนัดนี่ว่ามื้อนี้ อ๋อมันวันที่แปดวันที่สามเป็นตลาดนัดเด้อครับเด้อ แต่ดูเหมือนเขาจะเริ่มจะเลิกแล้วมั้งมันค่ำแล้ว โอ้ผมก็มามาค่ำเมื่อขยะเขาจะเก็บไว้แบบนี้เลย ขยะเขาจะแยกกันชัดเจนนะครับนี่ โอ้โวยตลาดนัดอีหลีมื้อนี้ อ๋อ เขาจะเลือกเขาเลือกกันแล้ว เขาเลือกตลาดกันแล้ว โอ้เห็ดพอสด เลือกตลาดกันแล้วนะครับ กระทงกระเทียมมีแต่คนแก่นะครับมาขายนั่งขายนี่ โอ้เขาจะเลือกตลาดกันแล้ว ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้ากล้องผมบ่ตรงก็ขอโทษนะครับเพราะว่า ผมบ่ได้เบิ่งกล้องเลยผมเบิ่งทาง โอ้ร้านขายปลา มาซื้อเนื้อกันนะ มีที่ร้านขายเนื้อ พ่อค้าขายงัวนี่รอขนาดเลย นี่ ได้มาแล้วครับ ซื้อเนื้อนะครับผม เลือกร้านเรียบร้อยนะครับ มืดแล้วครับค่ำแล้ว พากันเลือก เขาเจ้าเลือกแล้วเขาเจ้าก็ทำความสะอาดบ้านนี่นี่โอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดความสะอาดดีๆนี่แยกขยะนี่ เขาจะแยกขยะแยกอะไรนะครับนี่ ขยะเปียกขยะแห้งกระดาษถุงพลาสติกอย่างต่างๆนี่แยก ทำความสะอาด นี่ ฮะ ผู้เฒ่า ทำความสะอาด เหมือนไม่มีอะไรเลยแล้วนะครับผมนี่ เปลี่ยนไม่ไล่เหรอเบื้องนี่ขยะเขาเจ้า นี่เขาเจ้าจะแยกไว้แบบนี้แล้วนี่ แยกขยะ เลือกร้านแล้วนะฮะ เอ้ย ละเพียงเขาแล้วเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ เพียงเขาเรียบร้อยแล้วเนาะเนาะ นี่คุณยายเฒ่าๆแก่ๆนี่ อ๋อหอมยายจักบาทนี่ซื้อหอมยายกันนะซื้อน้ำผู้เฒ่าเนี่ยเว้ย โอ้ยแม่นแม่นโอ้ยบ่แม่นแนวใส่ลาบดอกแนวนี่ อ้าย มันบ่ครบต้องไปซื้อร้านที่มันครบซื้อร้านไทยไหม เดี๋ยวไปซื้อร้านไทยซื้อหอมอยู่ร้านไทย มันจะมีครบนะครับครบ โอ้ไฟแดงเขา ไฟแดงนี่ถ้า ถ้ามีคนเดิน เดินผ่านเส้นแดงไปเขาจะเตือนนะครับนี่ จะมีกล้องนะครับกล้องเตือนนะครับ เดิน เดินข้ามขีดแดงนี่ ก็จะเขาก็จะเตือนเลยนะครับเนี่ย อ่านี่แหละพี่น้องบรรยากาศในเมือง ประมาณนี้ปึ๊บเอา เอาเมาแล้วพ่อใหญ่นี่ไปแล้ว เมาแล้ว เมาแล้วเมาแล้วพ่อใหญ่นี่ไป ตามทาง โอ้ทั้งเห็นโทรศัพท์เจ้าของก็ทั้งถ่ายวิดีโอเอา ไปแล้วพี่น้องค่ำแล้วไปหาเมียจักบาทก่อน ได้ ของกินของอยาก แล้วก็ได้ แนวรัดเอวให้เมียได้ ปอกแขนให้เมียแล้วก็ ไปแล้วพี่น้อง มันค่ำแล้วว่าสิบ่ค่ำกับค่ำมันค่ำไว้ช่วงนี้มันหนาหนาวเนาะครับเนาะ โอ้ เมื่อวานพามาเที่ยว บ้านนอกมานี่มาเที่ยวในเมือง ในเมืองกะ ประมาณนี้แหละพี่น้องคนกะใช้ชีวิตปกติเขาเจ้าละ กะไปมาธรรมดาสัญจรธรรมดาแต่ว่า จะสังเกตได้ว่าในเมืองเขาเจ้ากะขยุขยะกะบ่ค่อยเห็นดอก เปลี่ยนไม่ล้างสิแหละพี่น้องนี่ นี่ นี่เบิ้งนี่เขาเจ้ากะนี่เป็นกล้องเขาเจ้ากะแยกต่างหากนี่นี่คือมีแต่กล้องล้วนๆเลยนี่นี่ ความสะอาดนี่ถือว่าสุดยอดเลยบ้านนี้เนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเนาะ ผมก็สิไปหาเมียแล้วค่ำแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจสนองวรรณษา ที่รับชมสนองวรรณษาทุกคลิป ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์กันให้กำลังใจกันตลอดมา อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคน ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ